เมื่อคู่รักถูกคัดเลือกให้เข้ามาแข่งขันเพื่อชิงเงินรางวัล ห้าล้านดอลลาร์ โดยขังตัวเองอยู่ในห้องสีขาวเป็นเวลา ห้าสิบ วัน ไร้สังคม ไร้สื่อโซเชียล ไร้รสชาติอาหารที่โปรดปราน ไม่มีแม้แต่ครอบครัวคอยเคียงข้าง และงานอดิเรกที่ชื่นชอบ ซึ่งเต็มไปด้วยความว่างเปล่าที่ขับดันให้ผู้อยู่อาศัยกลายเป็นบ้า และทำลายจิตวิญญาณของพวกเขาจนยากจะฟื้นฟู วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังห้องปราศจากมลทิน The Immaculate Room เป็นหนังปี สองพันยี่สิบสอง เตรียมใจไว้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆมาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง คอหนังไม่ควรพลาด โดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ รับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด และพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับ เปิดเรื่องมาที่คู่รักวัย สามสิบ ปีนามว่าเคทและไมเคิลที่ได้รับเลือกให้เข้ามาใช้ชีวิตในห้องนฤมลหรือห้องไร้ที่ติเป็นเวลา ห้าสิบ วัน โดยหลังจากทั้งสองเดินเข้ามาในห้องก็ได้กดปุ่มสีแดงที่อยู่ข้างกำแพง ส่งผลให้เสียงผู้หญิงในรูปแบบแอนดรอยกล่าวขึ้นมาต้อนรับพวกเขา และอธิบายให้ฟังว่าหากทั้งคู่ทำภารกิจสำเร็จจะได้รับเงินรางวัลจำนวน ห้า ล้านเหรียญหรือราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทไทย แต่หากคนใดคนหนึ่งล้มเลิกไปกลางครัน คนที่เหลืออยู่จะได้รับเงินรางวัลเพียงแค่หนึ่งล้านเหรียญเท่านั้น และทุกครั้งที่กดขอความช่วยเหลือจากระบบก็จะถูกหักเงินออกไปครั้งละแสนดอลลาร์ ในห้องนฤมลประกอบไปด้วยพื้นที่สีขาวเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนี้ก็ไม่มีสิ่งใดที่มอบความรื่นรมแก่ทั้งคู่แม้แต่น้อย และหากใครเป็นฝ่ายทนไม่ได้ ก็เพียงแค่กดปุ่มสีแดงเพื่อสละสิทธิ์และชวดเงินรางวัลทั้งหมดไป ในวันแรกทั้งสองดีใจมากที่ถูกเลือกเข้ามา ราวกับเป็นความโชคดีของพวกเขา และเอาแต่เพ้อฝันถึงแผนการผลาญเงินรางวัลมากมายในหัวของทั้งคู่ ซึ่งดูมั่นใจว่ายังไงก็ต้องได้เงินกลับไปแน่ๆ จากนั้นทั้งคู่ก็หาอะไรทำแก้เซ็ง อย่างการออกสำรวจห้องที่น่าเบื่อ เริ่มจากการทิ้งตัวลงนอนบนเตียงสีขาวเรียบๆเข้าไปดูในห้องน้ำที่มีเสียงเตือนดังขึ้น ว่ามันสามารถเข้าได้ทีละหนึ่งคนเท่านั้น แล้วก็ไปลองกดเครื่องจ่ายอาหารที่มีแต่ของกินเพื่อสุขภาพ ซึ่งถูกออกแบบมาให้มีคุณค่าทางโภชนาการในแต่ละวันเท่านั้น โดยหลังจากไมเคิลลองกดเลือกอาหารออกมา ก็พบเข้ากับกล่องสีขาวคล้ายกับกล่องนมและแม้ว่าจะลองดื่มมันก็ไม่ได้รสชาติอย่างที่ต้องการซึ่งสิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นของเล่นชิ้นเดียวที่แก้เบื่อแก่พวกเขาเพราะนอกเหนือจากนั้นในห้องก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นให้ทำเลยจากนั้นเคทก็เดินไปดูที่หน้าจอข้างกำแพงเผยเห็นการตั้งเวลาดับไฟอัตโนมัติเอาไว้เพื่อแยกส่วนระหว่างกลางวันและกลางคืนให้ชัดเจนเคทจึงตั้งเวลาปลุกตอนเจ็ดโมงเช้าเอาไว้ด้วยซึ่งไมเคิลไม่ชอบใจนักและบอกว่าเราควรตื่นสายกว่านี้เนื่องจากอยู่ในช่วงพักร้อนและอาจไม่ทันได้ลุกจากเตียงเลยด้วยซ้ำจากนั้นต่างฝ่ายต่างก็พักผ่อนและให้เวลากับตัวเองจนมีเสียงแจ้งเตือนว่าเย็นแล้วเป็นเวลาเดียวกับที่ไฟดับวูบลงทั้งสองจึงต้องขึ้นเตียงเพื่อเข้านอนอย่างไม่มีทางเลือกช่วงกลางดึกในความมืดมิดไมเคิลที่อยากจะร่วมรักกับเคทก็ได้ถูกอีกฝ่ายปฏิเสธและบอกว่าตัวเองรู้สึกก็มันไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่เพราะมันเหมือนมีใครเฝ้ามองพวกเราอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะกับศาสตราจารย์โวยันซึ่งเป็นผู้ที่คิดค้นการแข่งขันสุดพิสดารนี้ขึ้นมาทั้งคู่จึงทำได้เพียงแค่ต้องข่มตานอนหลับให้พ้นไปวันๆเช้าวันต่อมาเสียงปลุกก็ดังขึ้นตามเวลาที่เคทตั้งไว้เธอเข้าไปในห้องน้ำและพูดกับตัวเองผ่านกระจกซ้ำๆว่าวันนี้เป็นวันของเธอฉันจะแสดงให้โลกได้เห็นคุณค่าในตัวเองจากนั้นจึงอาบน้ำและนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาเป็นเวลาเดียวกับที่ไมเคิลตื่นพอดีทั้งคู่จึงได้หยอกล้อและหัวเราะกันอย่างผ่อนคลายในยามเช้าต่อมาขณะเคททานอาหารเธอก็เกิดสงสัยขึ้นมาว่าโวยันทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรกันไมเคิลจึงอธิบายให้ฟังว่าเขามีชื่อเสียงมาจากการทำสื่อสารคดีโดยมีอยู่ครั้งหนึ่งโวยันไปเจอเข้ากับครอบครัวที่อาศัยอยู่ในอเมริกากลางพ่อเป็นบาทหลวงแม่ทำขนมขายและพวกเด็กๆก็เรียนอยู่ในเมืองเขาจึงลงเงินไปร้อยห้าสิบเหรียญเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากทำให้ครอบครัวนี้มีชื่อเสียงขึ้นมาช่วงแรกๆทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีจนกระทั่งแม่จัดการจบชีวิตพ่อหลังจับได้ว่าเขาอยู่บนเตียงกับคนอื่นแม่เลยต้องติดคุกข้อหาฆาตกรรมส่วนลูกชายที่เหมือนว่าโลกพังครืนลงตรงหน้าก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยและลูกสาวอีกสองคนก็ลงเอยด้วยการติดเฮโรอีนซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมโวยันถึงทำแบบนั้นแต่สิ่งที่เขารู้ดีคือตัวของศาสตราจารย์ร่ำรวยราวกับพระเจ้าและเขาอาจสนุกไปกับการหาคำตอบที่อยากรู้แลกกับการผลาญเงินที่มีอยู่อย่างมหาศาลทิ้งไปซึ่งบทสัมภาษณ์เดียวของโวยันเมื่อสามสิบปีที่แล้วก็ได้ยืนยันว่าเขาสนใจสภาพความเป็นอยู่ของมนุษย์และไมเคิลก็รู้สึกประหลาดใจมากที่เคทไม่เคยดูสารคดีอันโด่งดังนี้เลยหลังจบการสนทนาเคทก็ใช้เวลาไปกับการนั่งสมาธิส่วนไมเคิลก็เอาแต่กดดันตัวเองด้วยการจ้องนาฬิกาเพื่อนับเวลาถอยหลังให้หมดไปวันๆแต่เมื่อก็ทำแบบนั้นติดต่อกันหลายชั่วโมงชายหนุ่มก็เริ่มรู้สึกเกลียดสีขาวและนาฬิกาขึ้นมา เคทก็เลยเตือนให้เขาหยุดทำแบบนั้นก็จะทำให้รู้สึกว่าเวลามันยาวนานมากกว่าเดิม กระทั่งถึงเวลาเข้านอนเพียงแค่คืนที่สองเท่านั้นไมเคิลกลับเริ่มรู้สึกเบื่อจนแทบบ้าที่วันๆหมดเวลาไปกับการนั่งบื้ออยู่เฉยๆและนอนเน่าเปื่อยเหมือนกับศพตายซากเคสจึงให้เขาท่องเอาไว้ว่าเงินห้าล้านเหรียญรอเราอยู่ทำให้ไมเคิลหลุดพ้นจากความทุกข์และยอมเข้านอนแต่โดยดีแต่กว่าจะข่มตาหลับได้เขาก็ต้องใช้เวลาอีกนานเลยทีเดียว เช้าวันต่อมาเคทก็ยังบอกกับตัวเองในกระจกว่าวันนี้ชีวิตของเธอจะเต็มไปด้วยความสำเร็จทุกอย่างจะราบรื่นและมีแต่เรื่องที่ดีหลังใช้ห้องน้ำเสร็จก็ออกมาเรียกให้ไมเคิลไปอาบน้ำระหว่างนั้นเธอก็เก็บเตียงให้เรียบร้อยวันนี้พวกเขาเล่นตบแปะกันและเคทนั่งสมาธิฆ่าเวลาส่วนไมเคิลวิ่งออกกำลังกายไปรอบห้องเมื่อถึงเวลาหิวก็ดื่มอาหารจากเครื่องกดชีวิตของทั้งคู่เริ่มวนเวียนซ้ำซากอยู่แบบนั้นนานหลายวันไม่มีอะไรทำก็ลุกขึ้นมาเต้นรำบ้างก็วิ่งไล่จับกินแล้วก็นอนวนไปแต่ความแตกต่างยังเห็นได้ชัดของทั้งคู่คือเคทมักจะทำสมาธิและพูดเรียกสติตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันแต่กลับกันไมเคิลห่างไกลจากจุดนี้และเอาแต่นั่งวิตกกังวลถึงอนาคต แล้วเวลาก็ล่วงเลยไปจนเหลือยี่สิบเก้าวันขณะเคทนอนหลับพักผ่อนยังเป็นสุขแต่ไมเคิลกลับลุกลี้ลุกลนอยู่คนเดียวจากนั้นทั้งคู่ก็แยกตัวออกมานั่งคนละมุมฝั่งของชายหนุ่มเห็นแมลงตัวหนึ่งนอนหงายท้องอยู่บนพื้นเขาจึงลงไปนอนคุยด้วยแล้วช่วยให้มันพลิกตัวกลับขึ้นมาอยู่บนนิ้วของเขาพอเคทเดินมาถามว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่เขาก็แนะนำให้เธอรู้จักกับแมลงที่เขาตั้งชื่อให้ว่าครูอีอีกฝ่ายแอบขำแล้วก็บอกก็มันคงอยู่รอดในนี้ได้ไม่นานนักเขาเลยรีบวิ่งไปหยิบอาหารเหลวมาเทให้มันตอนนั้นเองเสียงเตือนก็ดังขึ้นว่าอาหารมีไว้สำหรับผู้เข้าร่วมการแข่งขันเท่านั้นทำเอาไมเคิลอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนอุ้มมันไว้และพูดให้ใครสักคนได้ยินว่าเขาต้องปล่อยมันออกไปข้างนอกมิเช่นนั้นมันจะตายอยู่ในนี้แต่สิ่งที่เขาพูดด้วยดันไม่ตอบโต้กลับมาเขาเลยคิดจะกดปุ่มสีแดงเพื่อเอาแมลงไปวางไว้หน้าประตูเคสจึงต้องรีบห้ามไว้เพราะไม่ว่าเขาจะกดปุ่มด้วยจุดประสงค์ใดก็ตามนั่นอาจหมายถึงเกมนี้จะจบลงในทันทีอีกฝ่ายเถียงใส่ว่าเขาไม่ได้อยากออกไปแต่ครูอี้ต่างหากที่เป็นคนเรียกร้องเคสจึงค้านหัวชนฝาและสั่งห้ามไม่ให้เขากดปุ่มนั้นโดยเด็ดขาดชายหนุ่มจึงตะโกนด้วยความไม่เข้าใจพร้อมกับมีเสียงเตือนดังขึ้นอีกครั้งว่าหากคนใดคนหนึ่งออกไปเงินรางวัลจะเหลือแค่หนึ่งล้านเหรียญในทันทีเคสจึงขอให้เขาสงบอารมณ์ฟุ้งซ่านให้คิดเสียว่ามันเป็นแค่แมลงไร้ค่าตัวหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามอีกฝ่ายก็เห็นมันเป็นอีกชีวิตหนึ่งที่มีค่าเทียบเท่ากับเราส่งผลให้ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันไมเคิลคิดว่าเธอไม่มีความเห็นอกเห็นใจต่อเพื่อนร่วมโลกในฝั่งของเคสคิดว่าเขากำลังกล่าวโทษเธอที่ตัวเองไม่ได้กินมังสวิรัติแบบเขา ลามไปถึงไมเคิลคิดว่าตนคงถูกมองว่าเป็นพวกวีแกนใจแคบที่งดกินเนื้อสัตว์และของใช้ที่ทดลองหรือผลิตจากสัตว์ทุกประเภททำให้เคทเลือกที่จะเดินออกมาเพราะไม่อยากทะเลาะด้วยแต่โชคร้ายดันไปเหยียบโคอี้ที่เดินอยู่บนพื้นจนตายโดยไม่ได้ตั้งใจทำให้ไมเคิลพูดอะไรไม่ออกและได้แต่เดินไปนั่งหลบมุมตามลำพัง ต่อมาไมเคิลบอกกับเคทว่าตนจะกดปุ่มช่วยเหลือจากระบบแลกกับการถูกหักเงินหนึ่งแสนเหรียญออกจากเงินรางวัลเพราะตัวเขาเริ่มเบื่อและอยากจะลองหาอะไรใหม่ๆทำดูแม้จะไม่รู้เลยว่าจะได้รับสิ่งใดกลับมาซึ่งแน่นอนว่าเคทไม่เห็นด้วยจึงได้บอกว่าหนึ่งแสนนั้นจะต้องหักจากเงินในส่วนครึ่งหนึ่งของเขาอีกฝ่ายเห็นด้วยและตบปากรับคำก่อนไปกดขอความช่วยเหลือที่หน้าจอซึ่งสิ่งที่เขาได้มาจากการจ่ายหนึ่งแสนเหรียญเป็นเพียงแค่ดินสอสีเทียนแท่งหนึ่งเท่านั้นแม้จะดูเป็นของไร้ค่าในมุมมองของเคแต่สำหรับไมเคิลแล้วเขากลับผ่อนคลายที่ได้ระบายจินตนาการบนความว่างเปล่าราวกับได้ปลดปล่อยความทุกข์ยากภายในใจออกมาเป็นภาพวาดจนกระทั่งเคทเดินเข้ามากอดเขาจากด้านหลังแล้วขอให้ไมเคิลวาดรูปเธอบ้างชายหนุ่มจึงให้เธอนั่งเป็นแบบแล้วก็วาดรูปเธอบนผนังอีกฝั่งแต่พออีกฝ่ายบอกว่าตนอยากได้รูปเหมือนที่ใกล้เคียงกับตัวจริงมากที่สุดไมเคิลก็บอกว่าแบบนั้นมันน่าเบื่อเกินไปและเขาจะสร้างเคสขึ้นมาใหม่ตามจินตนาการของตัวเองประเด็นคือรูปที่เขาวาดมันอัปลักษณ์เกินเยียวยาหญิงสาวก็เลยไม่อยากนั่งเป็นแบบต่อแล้วก่อนลุกหนีไปและทิ้งให้ไมเคิลสนุกสนานไปกับการระบายสิ่งต่างๆตามลำพังหลังจากวาดจนพอใจมือเขาก็เปรอะเปื้อนไปด้วยสีเขียวไมเคิลจึงเข้าไปทำความสะอาดในห้องน้ำแต่ก็ล้างออกได้ไม่หมดก่อนใช้ผ้าขนหนูเช็ดมือจนมันเลอะตามไปด้วยแล้วก็โยนทิ้งไว้บนพื้นอย่างคนมักง่ายเคสที่เห็นแล้วรู้สึกขัดตาจึงต้องนำมันเข้าไปซักให้แถมยังต้องเหนื่อยหน่ายไปกับคราบเลอะบนอ่างล้างหน้าอีกด้วยจากนั้นเมื่อเธอเดินออกมาก็พบว่าแฟนหนุ่มนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงในสภาพไม่ได้หลับแต่เหมือนกำลังคิดอะไรอยู่อีกฝ่ายจึงนั่งลงข้างกันและกล่าวขอโทษที่ตัวเองทำนิสัยแย่ๆออกไปเพราะเธอก็ไม่คิดว่าการแข่งขันมันจะยากขนาดนี้ก่อนพูดให้กำลังใจว่าพวกเราเหลือเวลาอีกแค่ยี่สิบวันแล้วเราทั้งคู่จะต้องผ่านมันไปให้ได้ทันทีที่พูดจบก็ขึ้นไปนอนบนเตียงโดยให้ไมเคิลโอบกอดเธอไว้ ต่อมาขณะเคทลุกไปเข้าห้องน้ำสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำมาเธอต้องตะโกนเรียกให้ไมเคิลลุกขึ้นมาดูเนื่องจากมีปืนกระบอกหนึ่งวางอยู่ยังไม่ทราบที่มาชายหนุ่มและเคทที่ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับมันจึงลงความเห็นที่จะกำจัดมันลงไปในรางซักผ้าแต่เสียงแอนดรอยก็พูดเตือนขึ้นมาว่าในนั้นมีไว้สำหรับส่งเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเท่านั้นสุดท้ายทั้งคู่จึงต้องนำมันไปซ่อนไว้ใต้เตียงแทนจากนั้นมีการเชื่อมต่อสัญญาณเกิดขึ้นและทันทีที่ไฟในห้องดับลงภาพก็ถูกฉายขึ้นมาซึ่งเป็นข้อความจากคนในครอบครัวของไมเคิลโดยข้อความแรกเป็นของพี่สาวเขา ที่บ่นว่าน้องชายตัวเองต้องบ้าไปแล้วแน่ๆที่เข้าไปอยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้นานถึงห้าสิบวันแล้วเธอก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่ไมเคิลอยากจบความสัมพันธ์และปลีกตัวออกจากเคทเพราะคิดว่าตอนนี้น้องชายได้เลิกกับแฟนสาวไปแล้วจึงเลือกใช้เวลาไปกับสิ่งแปลกใหม่ในห้องที่ว่างเปล่าเป็นผลให้เคทเริ่มหน้าตึงและไม่สบอารมณ์เป็นอย่างมากกับการที่แฟนหนุ่มคิดกับตัวเองแบบนี้แล้วข้อความต่อมาก็เป็นน้องเคทซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเธอไม่ได้อยากคุยกับใครเลยมันถูกส่งมาจากพ่อที่ห่างเหินและติดเหล้าทันทีที่เคทเห็นหน้าเขาบนจอเธอก็โวยวายและไม่ขอรับฟังข้อความนี้ซึ่งเผยให้เห็นชายชราที่อยู่ในศูนย์พักพิงได้พูดถึงความหลังตอนที่เคทยังเป็นเด็กเขาร้องเพลงที่เคยร้องให้เธอฟังออกมาทำให้หญิงสาวร้องไห้อย่างหนักจากนั้นเขาก็บอกรักและอวยพรให้ลูกสาวโชคดีก่อนที่ข้อความจะจบลงส่งผลให้ไมเคิลต้องเดินเข้าไปปลอบเคทที่ยังร้องไห้ไม่ยอมหยุด คืนนั้นทั้งคู่นอนกอดและหลับไปพร้อมกันจนรุ่งเช้าของอีกวันเสียงปลุกก็ดังขึ้นประเด็นคือวันนี้เคทไม่เป็นอันทำอะไรซึ่งเลือกที่จะนอนซึมเศร้าอยู่บนเตียงก่อนเล่าให้ไมเคิลฟังว่าเธอไม่ได้เจอหรือได้ยินข่าวคราวของพ่อมานานหลายปีแล้วและฉันยังคงลบล้างเรื่องแย่ๆที่พ่อเคยทำไว้ไม่ลงกับการทิ้งให้เธอมีชีวิตที่ลำบากกับแม่แค่สองคนและไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นหน้าหรือได้ยินเสียงพ่อกระทันหันแบบนี้ ต่อมาไมเคิลที่ไม่มีสีสำหรับวาดรูปแล้วทั้งยังเหลือเวลาอีกตั้งสิบเก้าชั่วโมงสำหรับชีวิตประจำวันที่น่าเบื่อจึงถอดเสื้อออกมานั่งอ่านป้ายไซแก้เซ็งว่ามันเป็นผ้าฝ้ายต้องซักด้วยน้ำเย็นและห้ามฟอกขาวแล้วก็ท่องวนไปวนมาก่อนเริ่มใส่อารมณ์เข้าไปขนาดท่องเหมือนกำลังโฆษณาเสื้อและเมื่อหมดสนุกแล้วก็นอนทิ้งตัวบนพื้นห้องก่อนพูดคุยอยู่คนเดียวราวกับผู้ป่วยจิตเวชจากนั้นเมื่อท้องหิวจึงไปกดอาหารและเดินไปชวนให้เคทลุกขึ้นมากินด้วยกันแต่เธอก็เอาแต่นอนแน่นิ่งอีกฝ่ายจึงขึ้นไปนอนกอดเธอไว้อย่างแนบแน่นแล้วก็นอนหลับยาวไปพร้อมกันจนถึงเช้าของอีกวันแต่เคทก็ยังนอนสมอยู่อย่างนั้นจนไมเคิลบอกว่าเขาอาจทำต่อไปไม่ไหวแล้วเพราะยังเหลือเวลาอีกตั้งสิบแปดวันและเธอไม่ให้ความร่วมมือหรือมีปฏิสัมพันธ์กับเขาเลยเคทที่ได้ยินเช่นนั้นจึงลุกขึ้นมาแล้วก็บอกให้ไมเคิลที่กำลังเบื่อหน่ายเต็มทีไปกดปุ่มรับการช่วยเหลืออีกครั้งซึ่งครั้งที่สองนี้จะต้องจ่ายเงินสูงถึง สองแสนห้าหมื่น เหรียญแต่เคทก็ยินยอมโดยไม่ขัดขืนจากนั้นเธอก็ไปอาบน้ำส่องกระจกและบอกกับตัวเองเช่นเคยว่าวันนี้จะเป็นวันของเธอเวลาเดียวกันไมเคิลก็ไปกดซื้อความช่วยเหลือทันใดนั้นหญิงสาวในร่างเปลือยเปล่าได้เดินเข้ามาในห้องเธอแนะนำว่าตัวเองชื่อซีโมนซึ่งสร้างความตกใจแก่ชายหนุ่มเป็นอย่างมากก่อนอธิบายให้เคทที่เดินออกมาจากห้องน้ำพอดีได้รับรู้ว่านี่ไม่ใช่ฝีมือเขาแต่คือความช่วยเหลือที่ถูกส่งมา ซีโมนจึงแถลงไขให้ฟังว่าตนคือนักแสดงที่ถูกจ้างมาให้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่พักหนึ่ง เคสจึงจำเป็นต้องให้ไมเคิลถอดเสื้อตัวเองออกและเอาไปปกปิดร่างที่เปลือยเปล่าของซีโมนเพื่อป้องกันไม่ให้แฟนหนุ่มของเธอออกนอกลู่นอกทางและแม้ว่าเคสจะไม่ไว้ใจซีโมนเลยสักนิดเพราะไม่รู้ว่าเธอเป็นใครและมาเพื่ออะไรแต่ไมเคิลกลับเลือกที่จะผูกมิตรและทำดีกับเธอเสียอย่างนั้น ในคืนแรกของซีโมน เคสอนุญาตให้เธอมาร่วมนอนบนเตียงด้วยกันสามคนแต่เป็นตัวเธอเองที่นอนคั่นกลางเอาไว้อย่างไรก็ตามเมื่อรุ่งเช้ามาเยือนเคสกลับไม่เห็นซีโมนอยู่ข้างๆและเหลือทิ้งไว้เพียงเสื้อของไมเคิลซึ่งคิดในแง่ดีว่าเธอคงไปแล้วแต่พอเข้าไปในห้องน้ำกลับต้องตกใจเพราะซีโมนกำลังทำความสะอาดร่างกายอยู่ในนั้นและเมื่อเคสอาบน้ำเสร็จและเดินออกมาก็เห็นไมเคิลกับซีโมนกำลังนั่งคุยกันอย่างออกรสด้วยความน้อยใจเธอจึงเดินเข้าไปบอกแฟนหนุ่มว่าตัวเองจะไปกดปุ่มขอความช่วยเหลือบ้างโดยในใจหวังจะให้ชายรูปหล่อออกมาเพื่อเรียกร้องให้ไมเคิลกลับมาหึงหวงเธออีกครั้งแต่ดันได้ยาอีกกระปุกหนึ่งเธอจึงกินเข้าไปหนึ่งเม็ดก่อนส่งให้ซีโมนและไมเคิลกินเข้าไปด้วยเหมือนกันและพวกเขาก็เข้าไปอยู่ในโลกของตัวเองล่องลอยและมึนเมาอย่างควบคุมไม่ได้ก่อนที่ทั้งคู่จะผลัดกันจูบไมเคิลจากนั้นชายหนุ่มก็สลบไปและฝันร้ายเห็นภาพหลอนว่ามีเด็กจมน้ำก่อนสะดุ้งตื่นขึ้นมาและโวยวายจนสองสาวต้องวิ่งเข้ามาปลอบแต่มันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเลยและอยากจะออกไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดซึ่งกว่าเคสจะปลอบให้เขาสงบลงได้ก็ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่โดยหยิบยกเรื่องเงินขึ้นมาอ้างว่าเราเหลือเวลาอีกแค่นิดเดียวและหลังจากชายหนุ่มพลอยหลับไปเคสก็เล่าเรื่องชอนซึ่งเป็นน้องชายของไมเคิลให้ซีโมนฟังว่าเขาจมน้ำตายอย่างน่าอนาถในระหว่างที่ไมเคิลกำลังเมาทั้งที่เขาควรจะต้องดูแลน้องแต่กลับปล่อยให้ชอนกระโดดลงไปโดยไม่ห้ามปรามซึ่งทำให้เขาฝังใจกับเรื่องนี้มาตลอดคืนนั้นไมเคิลลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาก่อนมานั่งคุยกับซีโมนที่ยังไม่นอนโดยระบายความรู้สึกแย่ๆที่ยังค้างคาอยู่เธอเลยเล่าว่าแม่ของตัวเองก็ตายไปตั้งแต่เธออายุได้เพียงแค่สิบสองขวบตอนนั้นเราทั้งคู่ทะเลาะกันก่อนที่ภายหลังแม่จะถูกรถชนตายโดยที่เรายังไม่ทันได้ปรับความเข้าใจกันเลยหัวใจของฉันจึงแตกสลายนับตั้งแต่วันนั้นกว่าจะเข้าร่องเข้ารอยได้ก็ใช้เวลาอยู่นานเลยทีเดียวและผลจากการสูญเสียเหมือนกันทั้งสองจึงรู้สึกเข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีชายหนุ่มจึงจับมือเธอไว้เพื่อปลอบประโลมเช่นกันตอนนั้นเองเคสก็ตื่นมาเพียงเพื่อพบกับภาพบาดตาที่เห็นทั้งคู่แอบไปหลบมุมนั่งคุยกันอยู่จึงเข้าใจผิดคิดว่าพวกเขาแอบมาพอดรักกันแล้วก็เริ่มหาเรื่องซีโมนว่าเธอพยายามที่จะอ่อยไมเคิลหญิงสาวจึงรู้สึกเข้าใจชายหนุ่มมากขึ้นไปอีกที่ต้องทนอึดอัดอยู่กับความขี้หึงของแฟนสาวเป็นผลให้เคสทวีความโมโหแล้วเริ่มเถียงใส่กันไปมา จนไมเคิลทนไม่ไหวและตะโกนให้พวกเธอหยุดทะเลาะกันเดี๋ยวนี้ก่อนเดินหนีไปอยู่ตามลำพังส่วนเคสที่เพิ่งได้สติก็ขอโทษซีโมนที่ด่วนตัดสินเกินไปหน่อยแต่อีกฝ่ายกลับมีท่าทีที่ไม่ได้ทำให้เคสสบายใจขึ้นเลย เช้าวันต่อมาในที่สุดซีโมนก็จากไปจริงๆโดยทิ้งโน้ตเอาไว้ว่าไม่เคยมีใครร่วมรักกับฉันแบบนี้มาก่อนเลยจึงทำให้เคสยิ่งเข้าใจผิดกันไปใหญ่ว่าแฟนหนุ่มได้นอนกับซีโมนไปแล้วแถมยังโวยวายใส่เขาว่าจริงๆแล้วซีโมนก็ดูคล้ายกับโอลิเวียซึ่งเป็นแฟนเก่าของไมเคิลเป็นอย่างมากและนางคงทำให้คุณอดใจไม่อยู่สินะแต่อีกฝ่ายบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่องก่อนอธิบายว่าเขาไม่ได้ล่วงเกินซีโมนแม้แต่น้อยและไอ้ห้องหาเหวนี่กำลังและห้องหาเหวนี่กำลังปั่นหัวพวกเราอยู่มันตั้งใจส่งคนที่ดูเหมือนแฟนเก่าผมมาทำให้พวกเราเกิดความแตกแยกแม้จะได้ยินเช่นนั้นแต่เคสก็สติแตกอยู่ดีเธอผลักไมเคิลไปชนกำแพงจนได้รับบาดเจ็บและมีเลือดไหลออกมาจำนวนมากเคสรู้สึกผิดที่ตัวเองพลั้งมือทำให้คนรักต้องเจ็บตัวไมเคิลจึงขอให้เธอลองนึกดูให้ดีๆตลอดเวลาที่ผ่านมาผมไม่เคยนอกใจคุณเลยสักครั้งทั้งที่มีโอกาสเข้ามาให้ทำตั้งมากมายเคสที่ใจเย็นลงจึงรีบวิ่งไปหยิบผ้ามากดแผลห้ามเลือดให้เขาก่อนเอาอาหารให้ดื่มเพื่อเพิ่มระดับน้ำตาลจะไมเคิลที่รู้ดีว่าหากปล่อยทิ้งไว้อาการจะต้องทรุดหนักลงแน่ๆดังนั้นผมควรออกไปจากที่นี่และเข้ารับการรักษาโดยด่วนเคสบอกว่าเธอเคยอ่านเจอว่าค่ารักษานั้นแพงมากอีกทั้งเงินของเราจะถูกริบไปเกือบทั้งหมดซึ่งไม่พ้นต้องควักเงินส่วนตัวออกมาใช้แน่ๆไมเคิลที่ได้ยินเช่นนั้นจึงรู้ได้ทันทีว่าเคสเห็นเงินสำคัญกว่าเขาเพราะแม้ตัวเองจะบาดเจ็บหนักแต่เธอก็ยังไม่ยอมให้เขาออกไปอีกอยู่ดีก่อนตระหนักได้ว่าห้องนี้มันเปรียบเสมือนกระจกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดสอบจิตใจพวกเขาและไมเคิลก็รู้แล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับแฟนสาวมันกำลังมีปัญหามากขึ้นเรื่อยๆเงินไม่ได้ช่วยให้พวกเขาดีขึ้นเลยและแม้ว่าเคสจะพยายามห้ามปรามชายหนุ่มสักเท่าไหร่แต่ไมเคิลก็ยังยืนกรานที่จะออกไปจากห้องนรกแห่งนี้อยู่ดีไม่ว่าเธอจะออกไปด้วยหรือไม่ก็ตามซึ่งขณะที่ไมเคิลกำลังเดินไปกดปุ่มสีแดงเคสก็หยิบปืนขึ้นมาเล็งไปที่เขาพร้อมกับขู่ไม่ให้แฟนหนุ่มออกไปอีกฝ่ายจึงกล่าวขอโทษที่ทำให้เธอต้องสูญเงินมหาศาลและเลือกที่จะเดินเข้าไปกดมันต่อไปเคสจึงลั่นไกขึ้นเพดานซึ่งสุดท้ายก็ปล่อยให้ไมเคิลกดมันและจากไปตามลำพังทำให้เงินรางวัลลดลงเหลือทำให้เงินรางวัลลดลงเหลือแค่หนึ่งล้านเหรียญในทันทีเธอจึงได้แต่นอนลงกับพื้นแล้วร้องไห้ออกมา จากนั้นเคสก็อยู่ในห้องคนเดียวราวกับคนบ้าทั้งโศกเศร้าเสียใจและสติแตกเป็นบางครั้งกระทั่งวันหนึ่งเธอก็ตัดสินใจที่จะเดินเข้าไปหาปุ่มสีแดงยื่นมือออกไปด้วยความชั่งใจว่าจะกดมันดีหรือไม่ในขณะที่เวลาเหลือเพียงแค่สองวันแล้วภาพก็ตัดไปสู่ความมืดมิด ต่อมาหลังจากเรื่องราวในห้องนฤมลจบลง เคทและไมเคิลได้มาเจอกันอีกครั้งโดยบังเอิญที่หน้าศูนย์พักพิง หลังจากแยกทางกันไปตั้งแต่ตอนนั้น ขณะที่หญิงสาวรวบรวมความกล้ามาเยี่ยมพ่อ หลังจากไม่ได้เจอกันมานานหลายสิบปี ส่วนไมเคิลก็วิ่งออกกำลังกายผ่อนคลายตามปกติ ซึ่งทั้งคู่ก็มองหน้ากันด้วยความห่วงหาอาทร เคทขอโทษเขาสำหรับทุกอย่างในตอนนั้นและเธอก็ไม่ได้ตอบเขาว่าตัวเองได้เงินรางวัลมาหรือไม่ แต่ขณะทั้งคู่เดินพูดคุยกันไปที่รถของเคภาพก็ตัดมาให้เห็นที่ป้ายศูนย์พักพิงว่ามีผู้ไม่ประสงค์ออกนาม บริจาคเงินสำหรับสร้างโรงครัวให้ที่นี่ และเมื่อเวลาล่วงเลยไป ห้องนฤมลก็เปิดรับผู้เข้าแข่งขันรายใหม่ ซึ่งได้ถูกรับเลือกให้เข้ามาทำบททดสอบทางจิตใจนี้อีกครั้ง ก็ไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองกำลังพบเจอกับอะไร แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าอำนาจของเงินสามารถทำลายความสัมพันธ์ของคนที่รักกันหรือคนในครอบครัวได้ง่ายๆ เนื่องจากมันคือตัวแทนของความสุขสบายที่หากใครมีอยู่ในครอบครองก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนผู้นั้นดีขึ้นและยิ่งมีมากจนชาตินี้ก็หยิบออกมาใช้ไม่หมดสัญชาตญาณดิบที่ซุกซ่อนอยู่ในส่วนลึกของมนุษย์ก็จะถูกขับดันออกมาผ่านความอยากรู้อยากเห็นแปลกๆและใช้เงินบันดาลจินตนาการพิสดารเหล่านั้นให้เป็นจริงเช่นกินเครื่องในเหลืออวัยวะของสัตว์หายากอย่างตับห่านหรือสมองลิงหรือลงเงินไปกับการว่าจ้างมนุษย์ที่หิวเงินเช่นกันในการทำสิ่งต่างๆที่ลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของพวกเขาซึ่งได้สร้างทางเลือกขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าอำนาจของกระดาษที่มนุษย์ตีตรามันมีคุณค่ามากกว่าตัวของพวกเขาเองหรือว่าตัวของผู้ที่ถูกทดสอบเหล่านั้นจะยังมีความเป็นมนุษย์อยู่มากกว่ากัน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ The Immaculate Room ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ